ให้ลูกชายป้าเดือนเฮ็ดให้เอา ป้าเดือนก็เปิดเบิ่งเขาสอนอยู่แต่ว่าแฮ่งบ่เข้าใจบ่าววิทย์เอ้ยมันปึก นี่ล่ะก็ป้าเดือนมื้อนี้ป้าเดือนก็เปิดเบิ่งอยู่ ถูเรือนไปก็เปิดเบิ่งไปนำแต่ปานนั้นยังอันนั้นอยู่ แต่ปานนั้นยังบ่อันนั้นอยู่ ก็เลยเอา เอาตามกระเยี่ยมเจ้าของนี่ล่ะซะก่อน งวดก่อนเขาก็ให้มาเพิ่มอันนั้นเพิ่มอันนี้ใส่ อันนี้ล่ะที่เขาบอกว่าใส่อิหยังอีกนะ เพิ่มยอดวิวใส่ที่เอกีอิหยังอีกบุ หลายอย่างหลายแนวหวัดดีค่ะยายโฉมขอบคุณหลายๆเด้อยายโฉม อันเจ้าได้อันนั้นบ่เจ้าได้เฮ็ดปักตะกร้าตะแกรงนำเขาบ่ น้องได้อยู่เดะแต่ว่าน้องบ่ไปงวดก่อนน้องก็ได้มาสองเที่ยน้องก็บ่ไป อันไปร่วมมันกิจกรรมของ YouTube น้องก็บ่ได้ไปนำเขา น้องบ่มีเงินไปนำเขาหรอก เทิงบ่มีเวลาเราลางานไปก็บ่ได้ อืม บ่ค่ะอ๋อ อันงวดก่อนที่น้องอันนั้นนั่นไปน้องเขาก็มาอันอันชวนไปอันนี้ล่ะชวนไปเกี่ยวกับ YouTube อยู่นี่ล่ะ งวดนี้เขาก็มีมาให้อีก ที่ไปอ่านให้ท่านผู้ชมฟังมาหั่นน่ะ แต่ว่าแฮ่งเฮ็ดบ่เป็นนี่บ่าวคุยกับบ่าววิทย์อยู่นี่บ่าววิทย์เลาสิเก่งกว่าป้าเดือนอยู่ติเลาเฮ็ดเป็น เก่งกว่าน้องอยู่ติ หวัดดีค่ะพี่น้อง ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนเด้อทั่วโลกทั่วไทยสวัสดีพี่ยูสวัสดี เอ ไอ ป้าเดือนมีเงินแล้วยาย ป้าเดือน มีเงินแล้วยาย ยายอิหยังนั่น ป้าเดือนบ่มีเงินยายล่ะเนาะ <laughs> อันเงินมีอยู่มีแต่เงินเก็บบ่มีเงินใช้ <laughs> เป็นหนี้เถ้าแก่อยู่สามหมื่นสามแล้วเดือนนี้ <laughs> เป็นหนี้เถ้าแก่อยู่สามหมื่นสามหั้นนะ ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องขอบคุณ อันนี้ค่าโทรศัพท์ยังบ่ทันจ่ายเขาอยู่นี่ค่าโทรศัพท์สองพัน ยังบ่ทันจ่ายเขาจักบาทอยู่นี่ย้านเขามาตัดอยู่เขาว่าให้จ่ายต่อเนื่องอยู่นี่ เป็นหนี้เขาหลายไปเบิกเขาก็สิไห้หัวเอาอยู่นี่ <laughs> เว้ากับหมู่อยู่ว่าเออเบิกเพิ่นเพิ่มอีกเพิ่นสิว่าบ่น้อสิไปจ่ายค่าโทรศัพท์ว่าซั่นนะ <laughs> <laughs> คุยกับหมู่อยู่คันโทรศัพท์เขาตัดไปก็สิเป็นคืองวดก่อนล่ะบ่ได้ขึ้นไลฟ์บ่ได้ขึ้นหยังจนกว่าเงินมาจั่งค่อยได้ไปต่อโทรศัพท์มาไลฟ์เป็นจั่งซั้นซุเคียงซุเคียงตกฮอดยามจ่ายเงินเงินเบิด <laughs> มีแต่เงินเก็บบ่มีเงินใช้พี่น้องเอ้ยบ่แม่นว่าบ่มีเดะ <laughs> มีหนี้เต็มหัวอยู่เดี๋ยวนี้ <laughs> ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องขอบคุณหลายๆ Hello everyone for watching. Thank you so much. Welcome to my house ลุงเดือน Thank you. Love love มีเงินใช้มีเงินเก็บบ่มีเงินใช้ยายเอ้ยอิหยังอะบ่ทำค่ะบ่ทำหยังน้อบัดนี้เนาะบ่ทำหยังน้อบ่ทำอิหยังเนาะบัดนี้เนาะบ่ทำอิหยังอะยายเจ้าบ่ทำหยังบ่ทำอิหยังน้อเว้าเรื่องข้อยก็สิทำไปเรื่อยๆจั่งซี้ล่ะได้บ่ได้ก็สิอดซะทำไปจั่งซี้ล่ะ <laughs> พอได้บ่ได้เหงาพอได้เว้านำหมู่เว้านำหมู่เบิ่ง YouTube ไปจั่งซี้ล่ะพี่น้องเอ้ยพอได้เว้านำหมู่จ๊ะเอ๋แล้วติ
นอนแล้วแล้ว
คือบ่แยบแม่ใหญ่ให้แหน่
ฮะ
ยายว่าสิเว้าอั่นขอเงินเลาไปให้ค่าโทรศัพท์มาเพิ่มกันกับเงินเอื้อยนี่
นี่ไปว่าทำไมเราของน้ำอยู่ไหน
ติเลยว่าสิแยบๆให้โตได้ช่วยนำจักหน่อยซั้นดอกเวลายายเว้าขึ้นโอ๊ยเหลือโตนชาติเลาพอได้ยู้ด่ากันไปแหน่แหม
ว่าสันนะว่าสัน
อ่าเลาเข้าห้องน้ำอยู่ก็เดี๋ยวก่อนเถาะเว้ยเนาะ
แล้วเป็นยังก็ไปแล้ว
เออไปเหี่ยวซะไปเดี๋ยวเอื้อยสิเข้าไปเว้าเลาอยู่